ที่ส่งมาจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ FC เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าแรกเจ้าเดียวเจ้าไหนมาก่อนเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าแรกค่ะ FC ท่านนี้นะคะ ส่งมาทุกวันค่ะ ทุกวันจริงๆค่ะนะคะเขารับซื้อมาเขาหาซื้อค่ะ หาซื้อมาได้แล้วเขาก็ส่งขายเลย ไม่ต้องรอเยอะๆนะคะ ส่งทุกวันมีเงินหมุนทุกวันค่ะนะคะ ใครที่คิดว่ารับจริงไหมอย่ามัวแต่คิดค่ะ ส่งมาเลยค่ะ รับจริงค่ะ รับจริงจ่ายจริงค่ะ เริ่มต้นนี่ค่ะ เหรียญนี้นะคะพระเพลิงค่ะนิกเกิลเมื่อก่อนเคยจองออกมาราคา100 บาทใช่ไหมคะจองจากกรม100 บาทปัจจุบันค่ะป้านาถรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ40 บาทค่ะ40 บาทนะคะ จากราคา100ธนบัตร ช้างแดง ไม่ผ่านการใช้งานนะคะ สวยกิ๊บแบบนี้ค่ะ110 บาท ธนบัตรชนิดราคา1 บาทผ่านใช้เก่านะคะ สภาพนี้ได้20 บาทค่ะ แบงค์ละ20 บาทก็จะมี3ใบนะคะ3ใบก็ได้ไป60 บาทเห็นไหมคะ1 บาทค่ะ3 บาทค่ะ3 บาทก็ขายได้60 บาทก็ไม่ธรรมดานะ ก็ใช้ได้อยู่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ก็จะได้หลายสิบแต่ณปัจจุบันนี้ราคาอยู่ประมาณนี้จริงๆค่ะแล้วก็อิงจากราคาตลาดนะคะ ซื้อขายตามราคาท้องตลาด ตามราคา เป็นจริงนะคะ ของป้านาถนะคะ ไม่มีราคาเวอร์วังอลังการค่ะ ราคาที่เป็นจริงซื้อจริงขายจริงค่ะ ได้รับเงินจริงไม่ต้องทำใบใดๆทั้งสิ้นนะคะ ของป้านาถนะคะ หลายคนบอกราคาถูกจังเลยค่ะ ราคาถูกแต่ได้เงินจริงนะคะ ราคาถูกไม่ต้องไปหลอกให้โอนเงินค่ะ ไม่ต้องถูกหลอกค่ะ ราคาถูกจริง ถูกจริงและจริงใจค่ะ จริงจังจริงใจนะคะ แบงค์5 บาทต่อค่ะ แบงค์5 บาทใบนี้รับซื้ออยู่ที่ประมาณ50 บาทนะคะ50 บาทค่ะ เพราะมีรอยพับนิดนึง มีรอยย่นรอยหักอะไรเงี้ยค่ะ แบงค์60นะคะ ไม่มี ปกค่ะ มีแต่แบงค์มาแบบนี้รับเท่าหน้าแบงค์ค่ะ60 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้ามีปกมาก็ได้70 บาทนะคะค่ะปก10 บาท แบงค์10 บาท10 บาททรงม้าค่ะ10 บาทที่เราเรียกกันนะเนาะ10 บาททรงม้าค่ะ ปกตินะคะป้านาถรับซื้ออยู่ที่12 ถึง 15 บาทนะคะอันนี้เดี๋ยวให้15 บาทละกัน FC เจ้าเก่า FC ท่านส่งมาประจำนะคะป้านาถก็ให้ความที่เป็นคนที่ไว้ใจป้านาถนะคะเขาดีเขามีความไว้ใจเขาส่งมาทุกวันป้านาถก็ให้ค่ะนะคะ15 บาท4ใบไอ้3ใบก็45 บาทเนาะเลขเรียงไหมเนาะเลขเรียงหรือเปล่า A7 A7 อ๋อไม่เรียงค่ะ เลขไม่เรียงนะคะ แต่ใหม่ อันนี้ก็จะมีรอยพับโก่งกลางนิดนึงค่ะโก่งกลางนิดนึงโก่งกลางนิดนึงส่วนว่าจะเป็นผ่านมีรอยพับอะค่ะ เพราะเขาใส่กระเป๋าอะเนาะ ค่ะ แต่รอยพับแล้วก็ใส่ถุงแล้วมันก็คลี่ออกแล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ราคาที่ป้านาถรับซื้อค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมาขายป้านาถค่ะ ขั้นตอนของป้านาถไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ เหรียญก็ดูแค่พศแบงก์ก็คือส่งมาแบบนี้ก็รับแบบนี้เลยตามนี้เลยไม่มีการโอนเงินนะคะ ถ้าใครบอกให้โอนเงินนะคือมิจฉาชีพนะคะ ระวังนะคะ ห้ามโอนเด็ดขาดค่ะ ห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาดนะคะ คนขายต้องได้เงินค่ะ ของถึงโอนเงินค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่ไว้ใจค่ะ